ปรึกษาไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ คุยกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความเป็นซีรีส์ใหม่
ครับ กัน
แล้วก็เป็นขนาด
ถุงลมนิรภัยเนี่ยปิดและเปิดได้ด้วย
และที่เราสังเกตเห็น
ว่าวิธีการแต่งรถ
เดิม
ยินดีให้ข้อมูลเลยมีมาให้ในรุ่นนี้
ครับ ลายผ้าเป็นลายสองนะ สวัสดีครับ อยู่กับอั๋นอีซูซุครับ ก็คลิปนี้อันอยู่กับ All-new isuzu D-Max นะครับ ในเกรดรุ่น แอ ล ดี เอ ซึ่งเจ้าเกรดรุ่น แอ ล ดี เอ เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะแยกออกมาเป็น สอง เกรดเหมือนกัน มีทั้ง manual แล้วก็ออโต้สำหรับคันนี้นะฮะ เป็นสีขาวนะฮะ ไม่ใช่สีขาวมุกนะ เป็นสีขาวไซบีเรียน แล้วก็เป็นออโต้นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของตัวเกรดรุ่นออโต้เนี่ยนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าถามว่าเกียร์ธรรมดาล่ะนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ นี่คือราคาเริ่มต้นของสีขาวไซบีเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอย่างเช่นสีดำสีเทานะฮะ ก็จะอัพเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เกี่ยวกับเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ชุดแต่งที่อันเซ็ตใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับเซ็ตรถตัวเอง แล้วก็แต่งตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ ไม่ชอบลักษณะนี้ไม่เป็นไร เราก็หาแนวทางเพื่อที่จะมา เป็นโจทย์ให้สำหรับท่านที่สนใจแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวดูที่ด้านหน้ารถกันนิดนึงนะครับ มาที่ตัวด้านหน้านะครับของ แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อย่างที่เราเห็นสิ่งแรกเนี่ยหน้าตาของเขาหรือว่ากระจังหน้าของเขานะครับ เป็น Double Dimension นะครับที่เราเห็นกันนะฮะซึ่งจะมีสีเทานะครับ แล้วก็สีโครเมียมนะครับ ทั้งสองชั้น โลโก้ตัวนี้ยังเป็นสีเงินตามปกติ พื้นเป็นสีดำนะครับ ตามปกติที่มีในรุ่นนะครับ ตะแกรงด้านล่างล่ะ เขาก็จะมีตะแกรง ระยะห่างตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็เพิ่มลายเป็นเรื่องของลาย Kevlar เพิ่มเข้ามา ถ้าเราสังเกตจะเห็นตรงนี้นะฮะ ใน gen สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมีลาย Kevlar อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะนะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลักษณะนะครับ ไฟ ตัดหมอกและ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีเรื่องของ รูปแบบนะครับซึ่งจะต่างกับตัวสูงนะฮะในรุ่นของรุ่นเกรดความสูงมาตรฐานหรือรุ่นตัวเตี้ยที่เรารู้จักเนี่ยนะครับไฟของเขาจะอยู่ในแนวนอนนะครับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอก แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็นฮาโลเจนนะไม่ใช่ แอล อี ดี ถ้าเป็น แอล อี ดี เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับ ถัดมาที่ตัวไฟหน้าล่ะตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับอีกเช่นเคย นะฮะชุดนี้ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ Built-in Daytime Running Light นะฮะ Built-in Daytime Running Light ใส่เข้าไปนะครับไฟส่องสว่างเวลากลางวันนั่นเองที่เรารู้จักนะครับ ส่วนด้านบนที่เพิ่มเข้ามาที่เราเห็นแปลกๆไปจากมาตรฐานนั่นก็คือ ฝาคาร์บอนนะครับซึ่งเราเลือกใช้เป็นของมอนซ่านะฮะตัวนี้เป็นฝาคาร์บอนที่เป็นลายผ้าเป็นลายสองนะ ผ้าเป็นลายสองกับลายที่เป็นอีกลายหนึ่งที่เขาเรียกเป็นเป็น เอฟ วัน เนี่ยมันจะคนละลายกันนะฮะลาย เอฟ วัน จะมีลายผ้าที่ลายใหญ่กว่านะลายใหญ่กว่านะครับแล้วก็ลักษณะของตัวรูปทรงตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของรูปทรงที่เป็นตัว H อยู่ด้านบนฝากระโปรงนะฮะซึ่งมันก็จะต่างซีรีส์กันไปนะในแต่ละเกรดรุ่นแล้วก็ การผลิตนะครับรูปแบบและเวอร์ชั่นที่ต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะลักษณะก็คือเป็นตัว H นะครับด้านบนฝากระโปรง นะครับ ถัดมาที่ ด้านข้างของตัวรถล่ะเรามาดูในส่วนของล้อหน้ากันบ้างครับว่าคันนี้เนี่ยเราเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ LENSO Venom ห้า นะครับซึ่งเป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นงาน Performing นะครับเป็นล้อเบาและขึ้นชิ้นงานเนี่ยเป็นชิ้นเดียวทั้งวงไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับขนาดของ หน้ากว้างนะครับ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด นิ้วนะครับแล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่า Venom ห้าเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ช่องรูน็อตตรงนี้ด้วยกันนะครับเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับแต่เดิมเนี่ยของ D-Max เนี่ยเขาจะเป็น หก ช่องน็อตนะครับหก ช่องน็อตก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด คราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงมันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเราเพิ่มอะแดปเตอร์นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับเพิ่มเข้าไปแปลงจาก หก เป็น ห้า นะครับเพื่อให้ใส่ตัวล้อ Venom ห้า ตัวนี้ได้ นะครับ ถัดมาเรื่องของยางล่ะนะครับยางเลือกใช้เป็น Good Light นะครับ Sport ดี เอส วัน นะครับขนาดยางด้านหน้าเนี่ย สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ส่วนของด้านหน้าตรงนี้ยังไม่จบเนื่องจากว่าถูกปรับโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับเป็นทรงที่สวยเลยล่ะเป็นทรงที่ฮิตเลยล่ะนะครับเราก็เพิ่มชุดโช้คด้านหน้าไปนะฮะเป็นชุดโช้ค Profender Profender Monotube แล้วก็ เป็น strut ปรับเกลียว สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตรงนี้เราก็ปรับโหลดลงมาเป็น สอง นิ้วนะครับเซตนี้เพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะฮะ ถัดมาที่ด้านข้างครับ Cab โฟร์ แอล ดี เอ ก็ยังมีสัญลักษณ์ตัวที่เป็น Cab โฟร์ ระบุรุ่นรถนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างของเขา สีดำ และสีขาวนะครับ เป็น two-tone และมีไฟเลี้ยวในตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ยังยังอยู่คู่กับรุ่น Cab โฟร์ แอล ดี เอ อยู่ แล้วก็ชุดประตูมือเปิดประตูยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ที่เราสังเกตเห็นเลยชุดฟิล์มนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Hi-Kool อาร์ สิบ เป็นฟิล์มเขียวใสนะฮะกันความร้อนได้ ก็หลายๆเคสหลายๆท่านเลือกใช้นะครับ เป็นฟิล์มใสหล่อๆเลยนะครับ ชุดสติกเกอร์ด้านข้างนะครับที่เราเห็นนะครับ My New ไอ ดี ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่หรือสัญลักษณ์ใหม่เกี่ยวกับโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ เลือกติดก็ได้นะครับ หรือไม่ชอบไม่เป็นไร ไม่ต้องติดนะครับ ปล่อยโล่งๆเลยนะฮะตามตาม step เราเลยนะครับ แล้วถัดมาที่ชุดด้านท้ายนะครับ ก็จะมีชุดล้อนะฮะชุดล้อที่เราเห็นนี่ก็คือไซส์ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ขนาดยังเท่าเดิมเป็นขนาดล้อ สิบแปด นิ้ว แล้วก็มีความกว้างของหน้าล้อเนี่ยเป็น สิบจุดห้า นิ้ว เป็นล้อ flow forming นะฮะ อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นช่องน็อต ห้า รูเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ถูกแปลงใส่อะแดปเตอร์ หนึ่งจุดสอง นิ้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำคัญตรงนี้ ซีรีส์ยางก็ถูกเปลี่ยนแปลงนะ ด้านหลังเนี่ยนะครับสเปคของยาง สองเก้าห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ หน้ายางกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพิ่มฐานล้อ คราวนี้จะช่วยในเรื่องของ stable การขับนะครับ balance การขับ พร้อมกับชุดโช๊คอัพที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น monotube นะฮะจาก Profender นะครับ ส่วนเรื่องของการโหลดล่ะ เราใช้โหลดยังไงกี่นิ้วนะครับ ด้านหลังโหลด สี่ นิ้ว ดัดแหนบ สอง นิ้ว เพิ่มกล่อง สอง นิ้วนะครับ ขับสนุกตอบโจทย์ได้นะครับ ในเรื่องของการใช้ความเร็วนะฮะ ตรงนี้ สำหรับท่านที่ถามว่าถ้าใส่อะแดปเตอร์แล้วอ่ะ มันจะล้นเยอะไหมนะครับ คันนี้ใส่อะแดปเตอร์ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ข้างหน้าเนี่ยล้นอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้ว ข้างหลังล้นอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ เซตนี้นะฮะ ด้านท้ายของตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับ ชุดโคมไฟท้าย Dual Sonic ยังอยู่เหมือนเดิม เป็นชุดเคเลนเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงใดๆ เกี่ยวกับเรื่องของชุดไฟไฟท้ายแล้วก็ฝาท้ายนะครับ แต่จะมีเพียงแค่ว่า คันนี้ถูกถอดกันชนออก แต่เดิมทีเนี่ยเขาจะมีเรื่องของกันชนนะฮะกันชนท้ายตัวรถนะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะเหยียบขึ้นกระบะได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราถอดออกมา แต่ถามว่าเราถอดออกมาเราต้องใส่ตัวปิดฝาท้ายไหม ซึ่งในโมเดลของรุ่นความสูงมาตรฐานหรือตัวเตี้ยเนี่ย กันชนมันจะถูกแยกออกจากตัว body นะครับ ซึ่งมันสามารถ ถอดเข้าแล้วออกได้นะครับแต่ในรุ่นยกสูงเนี่ยมันจะเป็นกันชน built-in ใน body นะครับเวลาเราถอดท้ายจะโบนะฮะเขาถึงมีเรื่องของการใส่แผ่นปิดฝาท้ายเข้ามานะครับเพื่อให้ตัวฝาท้ายดูไม่โบ นะฮะแต่ตอนนี้ถอดออกได้นะครับถ้าชอบอสไตล์แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะครับชอบในการแต่งก็ถอดออกได้นะครับตามปกติ ด้านบนหลังคาครับ แก๊ปคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นแก๊ป แปะติดหลังคาซึ่งเป็นงานคาร์บอนซึ่งงานคาร์บอนตัวนี้เป็นของค่าย เค เอ็ม Racing หรือของน้ากมลนั่นเองนะครับแปะไปบนหลังคาตรงนี้นะครับ ดู ทรงได้แบบ สปอร์ตขึ้นไปอีกฮะ แล้วก็สติกเกอร์ของน้ากมลยังแปะอยู่ที่ด้านท้ายเหมือนเดิม และก็ทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกตรงนี้แหละว่าเป็นการเซตหรือว่าเลือกทรงปรับทรงแล้วก็เลือกการเซตช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นของน้ากมลนะครับ เค เอ็ม Racing นั่นเองนะฮะทั้งคัน นะครับ เรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างครับว่าเจ้า แอล ดี เอ เนี่ยเขามี รูปลักษณ์เป็นแบบไหนแล้วก็มีอุปกรณ์การใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถัดมาส่วนแรกเลยในรุ่นของ แอล ดี เอ เนี่ยสี่ประตูนะครับ สวิตช์กระจกนะครับหรือว่า control กระจกทั้งสี่บานแล้วก็กระจกมองข้างนะครับจะอยู่ฝั่งด้านขวามือทั้งหมดนะครับเป็นปุ่มสีดำหรือแผงสีดำนะครับตามลักษณะรุ่นของเขามีตัวเลือกในเรื่องของการปรับ central lock หรือว่าปรับกระจกนะครับทั้งหมดสี่บานเลยนะฮะมีสวิตช์ปรับเรื่องของเลนส์กระจกเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเป็นปรับไฟฟ้านะไม่มีการปรับพับเป็นไฟฟ้านะครับเพียงแค่ปรับเลนส์เท่านั้นนะครับส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะมีเรื่องของการปรับตั้งระดับไฟหน้าสี่ระดับนะครับมีมาให้ในรุ่นนี้แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลมีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะครับระบบ Idle Stop Start ที่เวลาเราจอดติดไฟแดงหรือว่าเราจอดพักรถเนี่ยเครื่องจะดับเองและติดเองหลังจากที่เรากดคันเร่งนะครับมีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ เรื่องของ ชุดคอนโซลนะครับหน้าปัดที่เรามีให้ก็คือเป็น แอล ซี ดี สามจุดห้า นิ้วนะครับรายงานแสดงผลนะครับเป็นสีเดียวนะครับไม่มีภาพสามมิตินะฮะส่วนในเรื่องของพวงมาลัยล่ะพวงมาลัยเป็นโทนดำแล้วก็เป็นสามก้านเป็นยูเรเทนดำทั้งหมดไม่มีหุ้มหนังนะฮะแล้วก็มีเรื่องของปุ่ม multifunction control เรื่องของระบบมัลติมีเดียนะครับหน้าจอนะครับส่วนของ อ่าหน้าจอล่ะใส่อะไรมาให้ก็คือเป็นหน้าจอนะครับมัลติมีเดียขนาดเจ็ดนิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เรียบร้อยนะครับฟังก์ชันต่างๆปุ่มระดับ
ปรับแอร์เรื่องของปรับความเย็น ปุ่มจะเป็นโทนดำทั้งหมด ที่เราเห็นความแตกต่างก็คือในในในโทนชุดของภายในห้องโดยสารจะเป็นดำทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนของเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมกับโหมด Revtronic นะครับ ไว้เป็นโหมดการเปลี่ยนเกียร์แบบเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของระบบลงทางลาดชันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มเพื่อ ให้ตัว Engine Brake ทำงานในณขณะที่เราลงทางลาดชันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกเป็นตัวช่วยเนี่ยฮะคือ Hill Descent Control ชุดนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้ในรุ่นนี้นะครับ คอนโซลด้านบนเราจะเห็นเรื่องของ ภายในเนี่ยจะเป็นโทนดำทั้งหมดอีกเช่นเคยนะครับ ไม่มี soft touch ด้านบน แต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นชุดคอนโซลเป็นเนื้อตัว เอาง่ายๆคือเนื้อตัวเดียวกับ ชุดคอนโซลทั้งหมดนะครับ ไม่มี soft touch หนังนะครับเก๊เก็บของยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน นะครับ แต่ยังมีตัดเป็นสีทางสแตนตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นะ นะครับ ไล่มาตั้งแต่ด้านซ้ายนะครับ จนถึงกลางไล่มาด้านนี้เลยนะครับ ส่วนในช่องแอร์ก็จะมีตัดเรื่องของสีเงินเข้ามาให้นะครับ เพื่อให้มันไม่ดูดำกลืนจนเกินไปทั้งหมดนะครับ นะส่วนตรงนี้ล่ะ วัสดุนะครับที่เป็นเบาะนะครับ เป็นวัสดุเบาะเนี่ยเป็นผ้า นะเกรดพิเศษนะครับ ก็เพิ่มลวดลายของของลายผ้ามาในในตัวผ้าของตัวเบาะนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ถ้าชอบอารมณ์แบบเป็นผ้าเดิมก็ได้ ถ้าชอบแบบ feel เปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็สามารถทำได้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถตัดเย็บได้ ซึ่งระบบถุงลมไม่ได้อยู่ที่เบาะนะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบถุงลมหรือระบบความปลอดภัยตรงนี้จะอยู่แค่บริเวณคอนโซลหน้าอย่างเดียวทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยทางฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับปิดและเปิดได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็น passenger airbag อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ on ตรงนี้แสดงว่า เขายังทำงานอยู่ แต่เราจะปิดก็ได้ ถามว่าจะปิดทำไมล่ะ ก็ เขาจะมี เรื่องความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาในโหมดของว่า เรามีที่นั่งคาร์ซีทเด็กเนี่ยนะครับ เขาไม่ต้องการให้ถุงลมทำงานนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายมากนะครับณณณณขณะที่เกิดเหตุนะครับ เขาก็เลยมีสวิตช์ให้สำหรับปิดและเปิดได้ด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ กระจกมองหลังไม่ใช่เป็นระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ต้องใช้แมนนวลในการตัดแสงนะครับ ในเกรดรุ่นนี้นะครับ ไฟเก๋งก็ยังอยู่ในตำแหน่งปกติ ทั้งหมดนะครับ ในเกรดรุ่นนี้ ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าใช้ในเกรดรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ดูด้านหลังกันบ้าง มาทางด้านหลังกันบ้างครับก็ เราขึ้นนั่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันกว้างมันกว้างกว่าเจนเดิมๆเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น headroom และ legroom ด้านล่างตรงนี้นะครับเพดานห้องโดยสารสูงนะครับรองรับทุกสรีระได้แน่นอนแล้วก็ตัวเบาะที่อันนั่งอยู่มันก็จะเป็นวัสดุผ้าเหมือนเดิมนะครับชุดเบาะผ้าอีกเหมือนเดิมแต่ที่นั่งตรงที่อันนั่งเนี่ยมันสามารถที่จะปรับพับได้นั่นหมายความว่าตรงพื้นที่นั่งเนี่ยปรับพับเป็นหกสิบและสี่สิบนะครับปรับพับขึ้นมาเพื่อที่จะวางสัมภาระที่มันหนักหรือว่าวางสัมภาระที่เราเราไม่ต้องการให้มันวางอยู่บนเบาะนะครับเราสามารถที่จะวางได้ที่พื้นนะครับมาสามารถปรับพับขึ้นได้ นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตรงพนักพิงเนี่ยเขาสามารถที่จะ ดึงลงมาเป็นที่วางแก้วได้ด้วยเป็นสองตำแหน่งตรงนี้เป็นที่วางแขนวางแก้วนะครับแล้วก็พนักพิงด้านหลังเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพับลงมาวางราบตรงนี้ได้ นะครับพนักพิงด้านหลัง นะครับแต่พับในลักษณะเป็นแผ่นเดียวนะด้านหลังไม่แยกนะครับพับลงมาลักษณะแผ่นเดียวเลยนะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกข้างหลังล่ะเขามีอะไรบ้างทั้งสองฝั่งก็จะมีที่วางขวดนะฮะขนาด ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยล่ะนะครับแล้วก็มีตะขอแขวนหนึ่งกิโลกรัมนะครับ พอร์ต ยู เอส บี นะครับชาร์จแบตหรือชาร์จโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารอะไร ใดๆต่างๆนะครับ นี่คือภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ต้องบอกกว้างกว้างกว้างนะครับตอบโจทย์ได้นั่นแหละ เป็นเบาะที่นั่งที่ นั่งได้สบายกว่าเจนเดิมๆมากเพราะว่าเบาะ พนักพิงด้านหลังเนี่ยมันจะเอนไปได้เยอะนะครับเอนจากรุ่นเดิมเยอะมากนะครับ หลายๆท่านได้ลองแล้วหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ลองนะครับก็ มาทดสอบกันได้ที่โชว์รูมนะฮะหรือทักใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวอันจะฝากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆเอาไว้นะครับ อยากรู้เรื่องไหนนะครับหรือว่าปรึกษาเรื่องอะไร ปรึกษาไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับคุยกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับขอแนวทางแนะนำวิธีการใช้รถหรือว่าวิธีการแต่งรถ ยินดีให้ข้อมูลเลยนะครับระบบไหนในรถที่เรารับไปก็ได้ ใช้งานไม่เป็นใช้งานแบบไหน นะครับผมจะโทรหาใครได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นะครับเผื่อท่านที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ได้รู้จักกันนะครับเดี๋ยวเผื่อจะได้จะได้ช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็อาจจะรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับหรือ จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับหรือ อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของชุดแต่งหรือข้อมูลในการที่จะซื้อรถสักหนึ่งคันอยากจะได้รถเดิมๆ standard อยากจะได้รถแต่งหรืออยากจะได้ สไตล์การแต่งแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะให้สำหรับท่านที่สนใจและอย่าลืมเลยฮะกด Subscribe ช่องอันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอมาให้ชมเรื่อยๆแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ